Welcome back RaftersMotors วันนี้เรากลับมาพร้อมกับเนื้อหาที่เข้มข้นแบบจัดเต็มสำหรับแฟนๆสายการบินรบและอากาศยานทางทหาร โดยเฉพาะคนที่หลงใหลในพลังความเร็วและเทคโนโลยีระดับตำนานของยุคสงครามเย็นที่ยังคงทรงพลังจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของ Mikoyan MiG ยี่สิบเก้า เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์จากรัสเซียที่โด่งดังที่สุดรุ่นหนึ่ง และยังเป็นรุ่นที่หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยเคยพิจารณานำไปใช้ในกองทัพด้วย เราจะมาดูว่า MiG ยี่สิบเก้า มีประสิทธิภาพระดับไหนทำไมมันถึงเป็นตำนาน และถ้าประเทศไทยนำเข้าหรือปรับใช้ในบริบทปัจจุบัน ราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่รวมถึงความคุ้มค่าที่แท้จริงในการลงทุนกับเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ และในสไตล์ของ Rafter Motor แน่นอนว่าเราจะเล่าแบบเจาะลึกละเอียดและเข้าใจง่ายที่สุด ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่า MiG ยี่สิบเก้า คืออะไรและเพราะอะไรเครื่องบินรุ่นนี้จึงถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในหลายทศวรรษที่ผ่านมา MiG ยี่สิบเก้า ถือกำเนิดขึ้นในช่วงปลายยุคสงครามเย็น ภายใต้ภารกิจสำคัญคือตอบโต้เครื่องบินตะวันตกอย่าง เอฟ สิบหก Fighting Falcon ของสหรัฐอเมริกาโซเวียตต้องการเครื่องบินที่คล่องตัวสูง ความเร็วทะลุหลังเสียงและเข้าปะทะในระยะใกล้ได้อย่างดุดัน ซึ่ง MiG ยี่สิบเก้า ก็ทำออกมาได้ไม่ผิดหวังมันถูกออกแบบให้บินได้ในทุกสภาพอากาศ ใช้รันเวย์สั้นได้ทนทานและซ่อมบำรุงง่ายตามสไตล์อากาศยานตะวันออก ทำให้มันเป็นหนึ่งในนักสู้ตัวจริงบนท้องฟ้าที่ประเทศทั่วโลกให้ความสนใจ เมื่อพูดถึงสมรรถนะสิ่งแรกที่โดดเด่นที่สุดคือความเร็ว MiG ยี่สิบเก้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่าแมค สองจุดสองห้า หรือราว สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วพอจะเข้าสกัดศัตรูและถอนตัวได้ในเวลาเดียวกัน การมีเครื่องยนต์สองเครื่องแบบ คลีมูฟ อาร์ ดี สามสิบสาม ทำให้มันมีพลังมากพอในการปีนไต่ได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งมีอัตราเร่งที่เหนือกว่าเครื่องบินเครื่องเดียวอย่าง เอฟ สิบหก ในบางสถานการณ์จุดเด่นอย่างหนึ่งคือความคล่องตัวระดับสูงมาก MiG ยี่สิบเก้า สามารถพลิกตัวเลี้ยวทำมุมโจมตีสูงได้แบบสุดขั้วเป็นที่รู้กันว่ามันถูกสร้างมาเพื่อการรบแบบ dogfight นั่นคือการต่อสู้ประชิดตัวกลางอากาศและนี่คือเหตุผลที่นักบินหลายคนยกให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ควบคุมสนุกที่สุดในโลก ด้านเรดาร์ระบบตรวจจับของ MiG ยี่สิบเก้า รุ่นดั้งเดิมอาจไม่ได้ล้ำยุคเท่าของตะวันตก แต่จุดแข็งอยู่ที่ความสามารถในการโจมตีพร้อมกันหลายเป้าหมายและใช้ร่วมกับอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงอย่าง อาร์ ยี่สิบเจ็ด อาร์ เจ็ดสิบสาม และ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด โดยเฉพาะ อาร์ เจ็ดสิบสาม ซึ่งถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันมาพร้อมระบบหันหัวติดตามความร้อนได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงสามารถทำงานร่วมกับระบบ Helmet Mount Sight นักบินเพียงแค่หันศีรษะไปทางเป้าหมาย ขีปนาวุธก็พร้อมปล่อยออกไปในเสี้ยววินาที ทำให้ MiG ยี่สิบเก้า เป็นตัวอันตรายในระยะประชิดจริงๆ มาถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยมากที่สุด นั่นคือหากประเทศไทยจะพิจารณา MiG ยี่สิบเก้า ในยุคปัจจุบันมันจะเหมาะสมแค่ไหน จริงๆ แล้วไทยเคยมีการศึกษาข้อมูลเครื่องบินรบจากรัสเซียหลายรุ่น ทั้ง เอส ยู ยี่สิบเจ็ด เอส ยู สามสิบ และ MiG ยี่สิบเก้า แต่สุดท้ายไทยเลือกกริเพนจากสวีเดนแทนเนื่องจากระบบการซ่อมบำรุงที่ง่ายกว่า เข้ากับโครงสร้างของกองทัพอากาศไทยมากกว่า และการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีระยะยาวที่ต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามหากมองในด้านความคุ้มค่า MiG ยี่สิบเก้า ถือว่าเป็นเครื่องบินที่แรงต่อราคา เพราะค่าตัวไม่สูงเท่าสหรัฐหรือยุโรป แต่ได้พลังและขีดความสามารถที่เพียงพอในการคุ้มครองน่านฟ้า ราคาของ MiG ยี่สิบเก้า ใหม่เอี่ยมจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและแพ็กเกจอุปกรณ์ ถ้านำมาเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบของตะวันตก เช่น เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ ที่ราคาเฉลี่ยกว่า เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือกริเพน อี ที่อาจแตะระดับ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ก็เห็นได้ชัดว่า MiG ยี่สิบเก้า ราคาต่ำกว่ามาก แต่ต้องยอมรับว่าค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานอาจสูงกว่าเพราะเทคโนโลยีรุ่นเก่าและต้องมีชิ้นส่วนพิเศษในระบบรัสเซีย รวมทั้งต้องการทีมวิศวกรเฉพาะทางเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าพูดถึงการนำไปใช้ในประเทศไทย ปัจจัยสำคัญคือระบบโลจิสติกไทยคุ้นเคยกับอาวุธ NATO มากกว่าดังนั้นการนำ MiG ยี่สิบเก้า เข้ามาจะต้องสร้างระบบรองรับจำนวนมาก เช่นซ่อมบำรุงน้ำมันเครื่องมือเฉพาะทางระบบอิเล็กทรอนิกส์และการฝึกนักบินซึ่งทั้งหมดจะส่งผลต่อค่าใช้จ่ายรวม อย่างไรก็ดีหากไทยต้องการเครื่องบินที่ราคาย่อมเยาแต่ยังคงความเร็วสูง ความคล่องตัวระดับยอดเยี่ยม MiG ยี่สิบเก้า ถือว่าเหมาะสมไม่น้อย โดยเฉพาะในภารกิจสกัดกั้นหรือป้องกันน่านฟ้าระยะกลาง นอกจากนี้หากอัปเกรดเป็น MiG ยี่สิบเก้า เอส เอ็ม ที หรือ MiG ยี่สิบเก้า อัพความสามารถของเครื่องบินจะเพิ่มขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ใหม่โหมดการรบภาคพื้นดินระบบอาวุธไกลกว่าถังเชื้อเพลิงความจุสูงขึ้น และคอกพิทแบบดิจิทัลที่ตอบสนองการใช้งานยุคใหม่ได้ดีขึ้น ในมุมมองของกองทัพหลายประเทศการอัปเกรด MiG ยี่สิบเก้า ยังประหยัดกว่าเปลี่ยนเครื่องบินใหม่ทั้งลำ ซึ่งเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้หลายชาติยังคงใช้งานรุ่นนี้อยู่จนถึงปัจจุบัน ในมุมของนักบินสิ่งที่หลายคนรักคือ MiG ยี่สิบเก้า ให้ความรู้สึก เป็นนักรบตัวจริง เพราะมีแรงดึงจีสูงบังคับได้ด้วยความแม่นยำและตอบสนองทุกการเคลื่อนไหวได้ทันที ทำให้เกิดความมั่นใจในสถานการณ์ต่อสู้ แม้ระบบอิเล็กทรอนิกส์จะไม่ไฮเทคเท่ารุ่นใหม่ๆ แต่ด้านพละกำลังเครื่องยนต์และโครงสร้างลำตัวของ MiG ยี่สิบเก้า คือสิ่งที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกมานานหลายสิบปี สำหรับใครที่เป็นแฟนอากาศยานไทย หากคิดภาพว่า MiG ยี่สิบเก้า ถูกนำมาประจำการในกองทัพไทยเราจะเห็นบทบาทหลักคือภารกิจป้องกันน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายระดับยุทธศาสตร์ และการสกัดเครื่องบินที่รุกล้ำน่านฟ้า ด้วยความเร็วสูงสุดที่มากกว่า สอง เท่าของความเร็วเสียงและการปีนไต่ที่รวดเร็ว จะทำให้ไทยสามารถตอบสนองเหตุฉุกเฉินได้ทันที ยิ่งถ้ามีการอัปเกรดเรดาร์และระบบอาวุธเข้ากับยุคใหม่ MiG ยี่สิบเก้า ก็ยังเป็นเครื่องบินที่มีขีดความสามารถเพียงพอในการใช้งานอีกหลายปี สุดท้ายหากมองในภาพรวม MiG ยี่สิบเก้า คือเครื่องบินรบที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็น นักสู้ บนท้องฟ้าอย่างแท้จริงมันอาจไม่ใช่เครื่องบินที่ล้ำยุคที่สุด ไม่ใช่เครื่องบินที่ถูกที่สุด และไม่ใช่เครื่องบินที่ซ่อมบำรุงง่ายที่สุด แต่เป็นเครื่องบินที่ให้ความรู้สึกดุดันที่สุด เท่ที่สุดและ แรง ที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกหากประเทศไทยจะเลือกใช้ในภารกิจเฉพาะทาง ถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์ได้ไม่น้อย โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเครื่องบินที่ทรงพลังแต่มีงบประมาณจำกัด MiG ยี่สิบเก้า ยังคงเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงเสมอ และนี่คือบทสรุปทั้งหมดของ Mikoyan MiG ยี่สิบเก้า ในมุมมองของประเทศไทยทั้งสมรรถนะราคาความคุ้มค่าและศักยภาพที่แท้จริงในสนามรบถ้าคุณชอบวิดีโอสไตล์รีวิวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Rafter Motor เพื่อรอรับคอนเทนต์ใหม่ๆที่เข้มข้นกว่าเดิมดอกจันดอกจัน